นะครับผม <coughs> วันนี้กะว่าจะไม่มีคอนเทนต์แล้วนะ <laughs> แต่พอดีคอนเทนต์วิ่งเข้าหานะครับ วันนี้เดี๋ยวจะไปหา ปลาช่อนสักนะว่าจะ มีแต้มหรือเปล่านะครับ พอดีวันนี้ติดธุระแล้วก็ภรรยางดออก ให้ออกมา งดสั่งนะครับ ก็จะเป็น โอ้ยตัวน้อยนะครับ เดี๋ยวไปให้เสียเขาดูก่อนนะ มาแล้วหนึ่งแต้มนะครับ ตัวน้อย นะ เดี๋ยวให้เสียเขาดูก่อนเสีย โอ้สวนมานะครับบอกแล้วผมมีเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง ไป ก็ให้ดูไซส์ ก็ได้อยู่ครับ โอเค โอ้ตัวนี้ถือว่าไซส์ดีนะครับ นี่ มาดูนะครับถือว่าไซส์ดี นะ โอ้โหเป็นไง นี่ ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ไซส์สวยตัวนี้บอกเลย ก็บอกแล้วเลาะเลาะฝั่งมาเห็นไหม มันจะอยู่อย่างนี้นะครับตามฝั่งเลย ก็ไซส์ดี หนึ่งตัว เดี๋ยวถ่ายรูปกันครับ นี่ผมให้ดู นี่โอเคครับผมเสร็จสิ้นภารกิจเดี๋ยวมาดูกันว่าได้กี่แต้มนะครับนี่ก่อไฟรอกันแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาดูกันครับนะครับผม <coughs> วันนี้กะว่าจะไม่มีคอนเทนต์แล้วนะ <laughs> แต่พอดีคอนเทนต์วิ่งเข้าหานะครับวันนี้เดี๋ยวจะไปหา ปลาช่อนสักนะว่าจะ มีแต้มหรือเปล่านะครับพอดีวันนี้ติดธุระแล้วก็ภรรยางดออก ให้ออกมา งดสั่งนะครับ ก็จะเป็น ชุดเดิมของเราก็แถวแถวหลังบ้านนี่แหละไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรไปนะครับก็เล่นเป็นสไตล์เท็กซัสนะครับผม ตะกั่วตอนนี้ผมใช้ สามจุดห้า พี อี ศูนย์จุดแปด นะครับผมสิบปอนด์ สายหน้าตอนนี้ใช้เป็นสามสิบปอนด์อยู่นะครับเพราะว่าเวลามันพันกิ่งไม้มันเด้งออกถ้ายี่สิบปอนด์ที่ผมเคยลองใช้นะสำหรับตัวผมนะครับ มันพันแล้วมันไม่ค่อยเด้ง <laughs> เนาะแต่ว่าสายมันอาจจะแข็งนิดนึงเดี๋ยวอนาคตก็อาจจะ เปลี่ยนเป็นยี่สิบปอนด์เหมือนเดิมนะเดี๋ยวไปดูกันวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับผมไปลุย หลังบ้านก่อนเลยนะครับพอดีมีญาติญาติมาหาก็ยังไม่ได้เปลี่ยนตะกั่วนะครับใช้แบบนี้ไปก่อนนะ รอมันขาดก่อนขี้เกียจเปลี่ยนละ <laughs> ก็แต่งตัวประมาณนี้ชุดแล้วก็ใส่แว่นนะต้องใส่แว่นนิดนึงผมอะ ไม่ได้นะครับเผื่ออันตรายดึงเหยื่อมาแล้ว มันกระเด็นถูกตาถูกอะไรอย่างเงี้ยนะ อันตรายจริงนะครับ ไม่ไม่ได้เอาเท่นะ save ตัวเองนะครับถุงมือ อะไรด้วยนะครับ ใส่ต้องได้ออกจริงนะครับ โอ้ยตัวน้อยนะครับ เอาไปให้เสียเขาดูก่อนนะ มาแล้วหนึ่งแต้มนะครับตัวน้อย นะ ให้เสียเขาดูก่อนเสียต้องการหรือเปล่า ไม่ต้องการก็ ลงสระไป มามีเวลา ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงดีนะครับ โอ้สวนมานะครับบอกแล้วผมมีเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง ไปก็ให้ดูซะ ก็ได้อยู่ครับนี่ โอเค โอ้ตัวนี้ถือว่าไซส์ดีนะครับ นี่ ลองดูนะครับถือว่าไซส์ดี นะโอ้โหเป็นไง นี่ ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ไซส์สวยตัวนี้บอกเลย ก็บอกแล้วเลาะเลาะฝั่งมาเห็นไหม มันจะอยู่อย่างนี้นะครับตามฝั่งเนี่ย ก็ไซส์ดี หนึ่งตัว เดี๋ยวถ่ายรูปกันนะครับ นี่นะผมให้ดู นี่โอเคพอดีเอา <coughs> รถไว้ข้างหลังนะครับ ก็เก็บไปอีกหนึ่งนะครับ เนี่ยนะผมบอกแล้วมันจะอยู่ริมริมฝั่ง นี่นี่นี่มีแถวนี้ตัว กัดแล้วคายนะครับ ครับผมเสร็จสิ้นภารกิจเดี๋ยวมาดูกันว่าได้กี่แต้มนะครับนี่ก่อไฟรอกันแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาดูกันครับหนึ่งสองสามสี่สี่แต้มนะครับผมนี่แป๊บเดียวประมาณชั่วโมงครึ่ง นะโอเค